ไปต่อกันที่สถานการณ์ต่างประเทศนะครับว่าหลังจากที่ อนาคตครับประธานาธิบดีสหรัฐท่านถัดไปก็คือท่านโดนัลด์ทรัมป์อย่างแน่นอน เตรียมที่จะลงนามเริ่มแล้วครับคำสั่งขึ้นภาษี เริ่มจากแคนาดาเม็กซิโก ถ้าขึ้นแคนาดาเม็กซิโกไม่ขึ้นจีนนี่เป็นไปไม่ได้เลย และจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งก็มีผลบังคับใช้แน่นอนครับ ท่านโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐครับเตรียมที่จะเรียกเก็บภาษีใหญ่จากคู่ค้ารายใหญ่ที่สุด 3 แห่ง นั่นก็คือแคนาดา เม็กซิโก และจีน ตั้งแต่เริ่มเข้าดำรงตำแหน่งกำหนดการคือวันที่ 20 มกราคมปีหน้าครับ โดยท่านโดนัลด์ทรัมป์ได้ระบุผ่านทาง Truth Social ว่าในวันแรกที่เขาเข้ารับตำแหน่งนั้นจะมีการลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารที่จำเป็น เพื่อเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากเม็กซิโก แคนาดาในอัตราร้อยละ 25 ขณะเดียวกันจะจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 10 จนกว่าเราจะสามารถจัดการกับปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารเสพติดประเภทเฟนทานิลและปัญหาผู้อพยพเข้าเมือง ท่าทีดังกล่าวนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับนโยบายด้านเศรษฐกิจครับ ซึ่งท่านโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะดำเนินการหลังจากที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในปี 2566 สินค้าส่งออกจากเม็กซิโกมากกว่าร้อยละ 83 ทะลักเข้าไปยังสหรัฐ และประมาณร้อยละ 75 ของสินค้าจากแคนาดา ก็ทะลักไปยังสหรัฐเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ การจัดเก็บภาษีศุลกากรใหม่ของท่านโดนัลด์ทรัมป์นั้น อาจจะละเมิดเงื่อนไขข้อตกลงทางการค้า ระหว่างสหรัฐ เม็กซิโก และแคนาดา ซึ่งทางท่านโดนัลด์ทรัมป์เองได้ลงนามเป็นกฎหมายและมีผลบังคับใช้ในระหว่างปี 2563 และยังคงมุ่งเน้นการค้าปลอดภาษีระหว่าง 3 ประเทศ ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์นั้นระบุว่ามาตรการภาษีศุลกากรของทรัมป์นั้นถือเป็นนโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุด ซึ่งจะทำให้การเก็บภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐนั้นสามารถทำรายได้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ